พี่ซีชอบสีไหนครับ
โอ้หล่อจังเลย
สายมันยาวอ่ะ ปรับสายเอาใหม่
อ่ะแม่อุ้มแม่อุ้มอ่ะ
แล้วน้องซานไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
น้องซานสุดหล่อขวัญใจนะสิ พี่ซีน้องตี
ไทชีหล่อจังเลย
ฮาชิ
ไทชีหล่อจังเลย
ฮาชิว่าสวัสดียังลูก สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนมาม่ายังอาริกาโตะเร็วนะเมย์ก็ให้ของขวัญด้วย ไอตะอาริกาโตะ อาริกาโตะแล้วอาริกาโตะ อาริกาโตะ ฮาชิ ได้คนละตัวเลย น้องซานมาแล้ว
ขอบคุณครับหมวก
ใส่ได้ไหมเนี่ย ติดหัวไหม
โอ้โหหล่อหล่อหล่อ หล่อหล่อหล่ออ่ะดูดู
อะเอ น่ารักจังเลย ง่วงนอนไหมเนี่ย ตาปือเลยอ่ะเฮ้ยหลับแล้ว แต่น้ำเก๊กฮวยเนี่ยมาม่าก็ชอบ ส้มตำ ข้าว กะเพราไข่ข้น ผัดไทยน่ากินมากเลย
Some people have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are 17.
ข้าวยำปลาทู
But I don't know what.
ดูป๊าป๊าตัดผมพาป๊าป๊ามาตัดผมบ้านอา หลานๆมาหาอา เออมาหายายอาตัวเอง <laughs> อาตัวเองแต่ยายยายของหลาน โอ้โอ้โอ้ นี่เออ ดู หลับเลย หลับเลย อยากสระผมบ้าง สระผมจนหลับเลย จับตัดผมเลย นี่ยายยายตัดผมให้เลย <laughs> สบายไป ตื่นมาสบายหัว ผมแห้งเลยเหรออะ สุดยอด นี่นะ3 ปีไม่ได้กินอเมซอน กลับไทยมาต้องกินอเมซอน วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนะคะ ป๊าป๊าเจอเพื่อนนะ นี่ เล่นหินกันเพลินแล้วสองหนุ่ม โลกฮาเชเอตะ จริงจังเลยนะลูก เอ้ยจริงจังเลยนะเนี่ยสองหนุ่ม ฮาชิครับเอตะครับ ฮาเชเอตะ โอเค วันนี้เราก็ จะพา ไทชิเอตาวากะไป เที่ยวจตุจักรนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะ รถเรา จอดอยู่นี่นะ รถเรานะ เดี๋ยวลงไปขึ้นรถกันค่ะ ห้องนอน <laughs> เละเลยเมื่อคืนตอนถึงไม่ได้ถ่าย สบายๆห้องนี้แค่ 1,000 บาทค่ะ ไม่แพง ฮาชิมา go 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 ให้ โอเค อันนี้แค่หนึ่งคืนแต่ของสัมภาระเราเยอะเหลือเกิน แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งลูก เอาของขึ้นรถก่อนลูก ให้ป๊าป๊าจิโม โอเค let's go จตุจักร ฮาชิ เอตะไป ขึ้น car seat ไป ไป ถึงจตุจักรแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปโครงการ7โซนศิลปะของเพื่อนๆสิชาก่อนเลยนะคะ ไทชีได้ยินเพลงจะเต้น จะเต้น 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 โอเค นี่ตอนนี้ถึงโซนโครงการ7แล้วนะคะ โซนของเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเพื่อนเอาของเข้าไปเก็บที่ร้านด้วย เพื่อนขายงานเซรามิกค่ะ แล้วก็คนอื่นๆก็เป็นพวก งานศิลปะวาดรูปทั้งหมดค่ะ นี่ นี่ ซอย สวัสดีค่ะ เอ้ย นี่นะดูงานของเพื่อนๆสิชานะคะ นี่ค่ะ
โตทันกันแล้วอ่ะ
ไอเอตามันกินข้าวเก่ง ฮาเช ไปหาปลาส้มแล้ว
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมเนี่ย
น่าจะรู้แหละ น่าจะรู้แหละ เพราะว่าเว้ย
ครอบครัวนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนี่หว่า
เอตะ เอตะ
เอตา
นี่ อันนี้งานส้มใช่ไหม นี่ อันนี้งานของเพื่อนนะคะ โอ้ยสวย ป๊าป๊าหิวพาป๊าป๊ามากินข้าวก่อน
เนี่ยมาม่าขี้เมาอร่อยเนี่ยมันกินเผ็ดได้ป่ะ
วากะไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
วากะกินเผ็ดได้นิดหน่อยมาผัดขี้เผา <laughs> มาม่าผัดขี้เมาให้เด็กๆกินนะคะไม่ใส่พริก ไฮชิ เผ็ดจ้า
かったらもう全然安い。
นี่อันนี้ป๊าป๊าอยากกินไก่กระเทียมค่ะ
あ、安い安い。安い安い。
แบบเผ็ดสีสันสวย
นะ ระวังซ่อมเข้าปากแล้วดิ
กินเองแล้วกินเองแล้ว ของสิชาสั่งข้าวผัดแหนมมากินนะคะ
ยูทูบเบอร์
ไทชิถูกใจร้านนี้ค่ะ
ชอบไหมอ่ะ
นี่มาม่าก็ ซื้อกระเป๋าไปนะคะนี่สิชาซื้อใบนี้ไป
もう一回もう一回。สวัสดีครับ
โจโจ